กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้มารับน้องเน่ที่โรงเรียนมารับที่ห้องเลย นะคะน้องเน่ วันก่อนตกบันไดตรงนี้นะคะ เห็นเขาไหมกำลังคานอยู่เห็นไหม เห็นไหมใครคานอยู่ ใครคานอยู่ วันนี้เราไปตลาดกันนะคะ โอเคไหมลูก
ตรงนั้นหนูจะเดินให้ระวังระวัง
แต่มันไม่เดินทางนู้นนะคะ
แล้วตรงหนูจะเดินตรงนู้น
ทำไมอะ
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ฝนตกทุกคนไม่ได้ออกมาข้างนอก
ถ้าฝนตกก็เดินตรงนู้นนะโอเคไหมโอเค วันนี้เราจะไปตลาดกัน ใช่ไหมคะวันนี้หมดเท่าไหร่คะหมดกี่บาทคะ10 บาทเลยเหรอวันนี้ทำไมใช้เงินเยอะจังเลยคะ
นะไม่รู้ของว่าได้ลงมา
เหรอ เนเน่เหรอของเนเน่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาดกัน
รู้ไหมว่าของหนูข้างบนตึกหนูว่าแคทเตี้ยหนูก็สวย
อ๋อเหรอ
นะ
ขอบคุณมาก อันเสร็จหรือยังคะ
ตัวติดแล้วค่ะ
เหลืออะไรคะ
เดี๋ยวแคทตี้กับเดนจื้อค่ะ
เรือเขียนชื่อนะคะเขาระบายสีเสร็จแล้วนะคะ นี่นะการบ้านอนุบาล3นะคะ เราจะไปไหนคะ
เราจะไปซื้ออาหารค่ะ
นี่ ซื้อเราจะไปตลาดนัดค่ะไปซื้อกับข้าวเย็นให้ตาตานะคะแล้วตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะข้างตา
อะไรนะคะ
ข้างตา
ไปกับตากับข้าวให้ตา
ข้างตา
ตาจะกินอะไรคะ
ข้างตา โอ้ยไม่หมอเอาไว้ตรงนี้
เอาไป
ของใครคะหมวก
ของมาของตาจ้ะ
ของตาจะไป
คือเรายังไงคะลูกคือบอกก่อน เราจะแว้นไปนะเราจะเป็นสกอยเกิลนะคะ วันนี้
ว่าหนูจะคอยเกลคือสวยค่ะ
สกอยเกิลคนสวยกับชุดสวยนะคะไม่รู้จะใส่ชุดไปไหนแล้วก็ใส่ชุดอยู่บ้านไปเที่ยว
พอหนูจะบอกอะไรนะคะอันนี้เหมือนตุ๊กตาบิ๊กเกิลเลย
ค่ะ โอเคไป
แล้วว่ามันแห้ง
แห้งแล้ววันนี้มีแดดเดี๋ยวเรามาเก็บผ้ากันเดี๋ยวเราไปตลาดกันนะคะบอกทุกคนสิคะ อ่ะหนูเอามือมาใส่ อ่ะแล้วเอาไหนเธอไม่เปิดคลิปเหรอ เอาเปิดคลิปก่อนแล้ว
อิงก็มา
เฮ้ย มากันหมดเลยสวัสดีค่ะทำไมท้องใหญ่ยังกี่เดือนดิ
เดือนแล้วเดือนแล้ว ทำไมใส่ชุดนี้
เดี๋ยว มันมีชุดให้นมอยู่บนบ้านอ่ะ
ก็จะไปแหละว่าจะไปหาเนี่ย
จะไปรื้อเหรอไม่รื้อนะอยู่บนบ้านขี้เกียจ โอ้โหดูเอาพาชม
อันนี้คือเนื้ออะไรนะ
มาทุติ ถึงตลาดแล้วนะคะ
ไม่แต่งตัวสวยจัง
วันนี้เขาใส่ชุดแม่หนิงไม่รู้เขาจะไปไหนเขาก็เลยแบบว่าอยากใส่ชุดแม่หนิงไปเดินตลาดใช่ไหมคะ
ได้
โอ้ไปดูนาฬิกา
ยิงเดินนำหน้าเลยเห็นไหม
ว้าวจังนาฬิกา เยอะ ว้าว กินอะไรดีของเยอะมากเลยตลาดวันจันทร์ ไม่ได้มาเดินไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วค่ะ นี่ ของเยอะ ไก่ร้านประจำนี่ เอาชิ้นใหญ่เลยเนาะลูกเนาะพี่แน่ เอาที่นี่ดีกว่า หมูค่ะ แค่หมูอร่อย นั่นไงหนูไปจับอะไรอ่ะไปกันต่อ
ไหนจับอะไร
ดูดิมาก ตาหอมจังเลย บรรทูเยอะมากค่ะ สั่งไว้แล้วต้องสั่งไว้ไป ไปเร็วไปดูร้านของเล่นลูก ร้านของเล่นพี่เน่อ่ะไปแวะ ร้านของเล่นพี่เน่ของเยอะมาก ของเยอะมากเอาไหนคะ เอา
ด้วย
ไปเลือกเอาเลือก
ป้าไปซื้อดอกคานั่นเลยเด้อ
ดอกคาอย่างจ้าง ที่ใส่น้ำ ไม่เอาหรอกลูกใส่ไม่รู้ใส่น้ำมันไง นู่นสติกเกอร์เอาปะสติกเกอร์เอาปะ ว้าวเขาเลือกอยู่นะคะ ถูกใจไหม ไม่ถูกใจมันมีอย่างนี้มันมีมันเป็นอย่างนี้ลูก
หัวมีเยอะแล้วแบบตัวเล็กไปก็ได้
39 บาท
ไอติมม่วงสองอัน
มันมีไม่กี่อย่างที่นี่เล่นได้หรอก
พี่บิวอ่ะถ้าพี่บิวมาพี่บิวเอาอันนี้นะเล่น
โอ้ยไม่เอา สองอันเหรอเธอจะให้ใครอ่ะ เอาไปให้ใคร
ก็จะเป็นตัวนี้นะลูกสติ๊กเกอร์เหมือนกันนะ 49
หนูจะเอาให้ใคร
เดี๋ยวนี้เหรอ น้องชาย
เอาไปให้เกลไม่ต้องให้น้ำชายก็ได้
ให้เกียวใช่ไหม
โอเค ตังก็พอแล้วไหม ที่นี่ตัง นี่นะคะ ของเด็ก
หยิบใส่
ไป ตังทอนค่ะ ตังไม่เอาทอน ไปสั่งตำกล้วยด้วยตำกล้วยยายมาเปล่า ไม่ใช่ยายไม่มาเหรอตำกล้วยยาย
เลื่อนขนมของโปรดไปให้ลุงแดงก่อน
นี่ตำกล้วยยายมาไหม ขนมของกินเยอะมาก
นี่แหละเงิน
เงินอยู่ไหนเงิน เงินอยู่ไหนพี่เน่เงิน
นั่นไงตำกล้วย
ไหนยายมาปะเอ้ยไปสั่งตำกล้วยตาแล้วพริก 5 เม็ด
ตากับกินบอก ตากับกินบอก
ใช่ ตำกล้วย
เอาตำกล้วยใส่พริก5 เม็ด
ค่ะได้ค่ะหมู5 เม็ดแล้วเหรอวันนี้
อุ้ย3 เม็ดดิ
2 เม็ด
3 เม็ด3 เม็ด ตำกล้วยยายนะ
ป้าไหมไง
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากตำกล้วยให้ รสเด็ดรสเด็ดอร่อย ติดใจต้องมาสั่งประจำนะคะร้านนี้ ตำกล้วยอร่อยมาก อร่อยที่สุดในอำเภอเสิงสางแล้วนะคะ รส ดี น้ำลายแตกเลยยาย อร่อยมากกล้วยร้านยายมาอุดหนุนด้วยนะคะ ซื้อนมเปรี้ยว เอา100ไปเลยลูก หนูให้เขาเลือก ที่ไหนนมเปรี้ยว ดัชมิล ถูกใจเน่ๆมาก แบ่งน้องกินด้วยนะลูก เยอะมาก ว้าว ถูกใจเน่ๆมากเลย เสียงดังเลยนะคะ ตลาด คนเยอะเสียงดัง
นี่ค่ะใส่ขวดไปเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ ไม่แถมแก้วเหรอ
แถมนมให้2 ขวด
โอเค มากเลย โอเคนะ นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นอร่อย ไม่จิ้มค่ะ เท่าไหร่คะ น้ำจิ้มก็อร่อยนะ ไม่จิ้ม ไม่จิ้ม ขอบคุณค่ะ โอ้ ร้านปั่นผลไม้ ร้านประจำเนเน่เขา พี่เน่สั่งให้หม่าม้าใช่ไหม มีตังค์เปล่า
มีค่ะ โอโบซื้อให้นี่ค่ะ
ไป
เอามาสีเขียวนะ
ไม่ให้เขากินก่อนให้กินก่อน มันชื่นใจมาก ว้าว ดูตา ว้าว ถูกใจ
มาถือไหม
โอเคไหม โอเคไหม
นั่งนุ้ยขี่รถกลับมาม่าไปขับกลับบ้าน
กลับกับป้าโบ จอดไว้เลยนะคะ
เขาขอกล่องไม้หรือยัง
ยังค่ะ เดี๋ยวมาไม่เอา หนูกินอันนี้ไหมซื้อฝากตาดีไหม ซื้อฝากตาดีกว่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะกระโบ อันนี้ไม่ค่อยหวานใช่ไหม เอาอันนี้ถูก อันนี้หวานมาก อันนี้หวานน้อยเรากินหวานน้อยพอ
ยาศาสตร์จ้า
กระยาศาสตร์ ขอบคุณค่ะ พี่เน่ไปแล้วนะ ปลาสับต้องร้านนี้เท่านั้นนะ อร่อยมาก ปลาสับ เอาปลาถุงหนึ่ง ถุงเท่าไหร่ เอาอันนี้ก็ได้ แมงดาเหรอ ลืมดู ไม่เอาเอาปลาย่างดีกว่า เปลี่ยนปลาย่าง ลืมดู ขอบคุณค่ะ ว้าว ไปกันต่อ เจ้านี้อร่อยมาก ไม้ละ10 บาท อร่อยมาก รสชาติดี แม่จัดมาแล้ว จัดหนักมา
930ลองน้ำดูก่อนนะคะ
โอเค เอาแวะซื้อเนื้อต้มเนื้อ เครื่องในเหรอ มีลิงเกาะอยู่
หนูกลัวหมา
ว้าว เนื้อ พี่เน่ค่ะ ทำอะไรอยู่
เนเน่ทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ <laughs> ไปไหนมาเธอ ไปนั่งใส่ นายมาเดินตลาดนะคะ ว้าว ของเนี่ย ขนมอะไร เดี๋ยวถ่ายไม่ได้ เป็นไงลูก ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
เหมือนมีอะไร เหมือนน้ำเข้าจมูกอ่ะ
เหม็นเหรอ อะไรเข้าจมูกคะ
เหมือนน้ำเข้าจมูกอ่ะ
ไม่หนักลูกชิ้นรอป้าโบนะคะกินลูกชิ้นรอป้าโบก่อนใช่ไหมคะ จะกลับกับใคร กินเลยไม่เป็นไรหรอกระวังเอา กลับข้างๆเอาลูก อย่าเดินอย่าวิ่งก็พอแล้วโอเคปะ รอป้าโบก่อนมันหอมมา จะนั่งตรงไหนคะ ระวังแกงแตกนะ โอ้กระโตน กอดไว้เลยเหรอ แล้วพี่เน่จะนั่งตรงไหนอะพี่เน่อะ มาเนี่ยของเน่มา มันหนัก
บัวไอ้บัวไอ้ตะแกรงมันบดี แกงเบิ่งในเดี๋ยวหนวดมา
มัน เอา กระโตน ไม่แบ่งเลยเหรอ กระโตนแบ่งหน่อย
ไปหน่อยลูก
ก็คนมันอยากเนาะ
อีไปนั่งก็แอวไป
รถบะหมี่แห้ง เอาไปขึ้นไปพี่เน่ พี่เน่ระวังด้วยค่ะ หนูคุณนายอยากนั่งซาเล้ง
เรื่องนี้ดิ ไป ให้ก่อนให้พี่ปูขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วก็ไปขึ้นตรงนู้นก่อนลงมาก่อน เดี๋ยวพ่อโบก็จะขึ้นเหมือนกัน
ยานบ่ได้นั่งเนาะคนมันยานเนาะเบื้องหน้าเนี่ยเว้ย เออเบื้องคูไส้น่ะนะ
เปล่าขึ้นเบื้องรถนี่
เอา
ไป ไปได้ขึ้นน้ำ
กลัวไม่ได้ขึ้นนะคนกลัวไม่ได้ขึ้น ขยับไปสิ เอา พี่เน่ยืนก่อน โอ้ยหนอ เอาไปการ์ตูนกินหมดแล้วเหรอการ์ตูน เออนั่นละ เอาไปแล้วนะคะ ถึงแล้ว
ไป
นัว
บ้านไป
นมอยู่ไหนนมแจกอะ
ขอมาเล่นก่อน
ดูน เอาหลอดให้น้องด้วย ดูนอย่ากินเยอะนะมันหวาน ให้น้องด้วยให้พี่ด้วยเอาให้พี่ด้วย ได้คนละอันเลยเหรอ ตูนเก็บ เออทีมสู้ยางซะสูกลับแล้ว
ใส่กระโปรงมาให้
บายบายเอ้ย อ่ะฝากคลิปหน่อยลูก ฝากหน่อยฝากคลิปหน่อยฝากหน่อย ไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลิงลิงงอนงอนด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ